ได้
ได้ไม่มี face shield
ต้นฮะ
อ่ะ
กล้องตีครับ
ต้องตีต้องตีต้องตี
พี่อ้ำครับ
จับหนู
ถ่ายใหม่สิก็
ถ่ายใหม่
ไม่มี face shield สวยกว่า
ใช่ พี่อ้ำไปด้านนู้นเสร็จมาด้านนี้นะด้านนี้นะ
อ่ะพี่อ้ำกล้องนี้นิดนึงเออ เหนื่อยแล้ว
พี่อ้ำขอสายตาคนนี้มีโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้ว
ใครได้ขอ
ได้เดี๋ยวส่งไปให้รีมเดี๋ยวพี่ส่งไปให้รีม
ตรงไหนเอ่ย
อ๋อขยับ พี่เดี๋ยวต้อง
ภาพได้ไหมครับ ภาพพี่นักข่าวได้ไหมถ้าพี่อ้ำยืนประมาณนี้ได้ไหมครับ
เสียงอาจจะไม่ได้ต้องใกล้หน่อยต้องเอื้อมเข้าไปให้พี่อ้ำอีก
โอเค
โอเคภาพได้ไหมครับ โอเค ได้ครับเริ่มได้เลยค่ะ
จ๋าพี่หนุ่มนี่
ตีพี่นึกว่าไม่อยู่แล้วอันนี้
ไม่ต้องพูดออกไปก็ได้
เอาไปนะทุกคน
อ่ะมา
ทุกคนไปนะ อ้ำค่ะวันนี้มาร่วมงานไลฟ์กับทาง JD Central เป็นไงคะครั้งแรกของการไลฟ์เลย
ใช่ครั้งแรกและงานครั้งแรกในรอบปีหมายถึงว่าตั้งแต่คลายล็อกดาวน์มานะคะก็ดีใจที่มาเจอทุกคนนะคะบางคนก็นึกว่า ไปทำงานที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ดีใจค่ะ
เป็นไงกับการรับงานที่มันต้องมาไลฟ์ผัดกับทาง JD Central
ก็ดีค่ะอ้ำคิดว่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะเพราะก็ไม่เคยทำอย่างนี้นะนี่เป็นครั้งแรกเลย
จริงๆมันจะแตกต่างกับการออกงานอีเวนต์ของเรานะ
ก็เราเจอคนน้อยค่ะเพราะในนั้นก็คงจะมีไม่กี่คนเท่านั้นเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือการไลฟ์ขายของมันต้องมี trick มีอะไรของมันเนี่ยแบบว่า
อ้ำก็ไม่ได้เชิงขายของอย่างนั้นอ้ำมาแค่บอกโปรโมชั่นดีๆของ JD Central นะคะ
งั้นฝากงานวันนี้นิดนึงเดี๋ยวจะเข้า
ฝากค่ะฝากก็เดี๋ยวฝากดูไลฟ์ของอ้ำนะคะว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างแล้วก็คอยติดตามแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันกันนะคะ
โอเคจ้ะช่วงวันเกิดที่ผ่านมาค่ะเป็นไงบ้าง moment วันเกิดปีนี้
ก็ดีนะอยู่ที่บ้านค่ะ
เพื่อนก็หอบเค้กเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลย
ใช่เราก็ไม่รู้คือจริงๆเราชวนไม่กี่คนคนที่ชวนไม่ได้เกี่ยวว่าสนิทหรือไม่สนิทนะคะเกี่ยวว่าคนนั้นนะเข้าบ้านอ้ำได้ที่น้องหมาไม่กัดชวนมาจริงๆชวนมาแค่รวมคุณพ่อคุณแม่แล้วแค่8คนเท่านั้นแต่คนอื่นก็จะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเค้กมาให้
ปีนี้
จริงๆเราไม่เจอกันมานานมากแล้วกับเพื่อนๆบางคนนะคะ
เป็นไงครับช่วงวันงานมันเกิดในช่วงโควิดแล้วคนก็มาได้น้อยอะไรเงี้ย
ก็ดีค่ะเพราะอันเจอ้ำเป็นคนกลัวที่ผ่านมาก็อยู่แต่บ้านใช่ไหมนานๆจะออกไปข้างนอกทีก็เป็นคนค่อนข้างกลัวอยู่แล้วด้วย
ของขวัญของพี่เอ ของพี่เอก็แบบว่า
ของพี่เออั้มก็โทรไปปล้นเอา
<laughs>
ก็ไปซื้อเองแล้วก็เอาเงินเขาจ่ายค่ะ
คือได้ของที่ถูกใจตัวเองด้วยเลย
ใช่ค่ะเลือกของที่ถูกใจตัวเองค่ะ
แต่ก็ยังเห็นเป็นห่วงพี่เอในเรื่องลงภาพ
ลงรูป
ลงรูปในไอจี
ใช่นิสัยอ้ำก็ชอบจุ้นเรื่องของเขาอะค่ะ รูปนี้อย่าลงนะไม่ชอบทำไมลงแบบนี้ล่ะเธอไม่สบายหรือเปล่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเธอผอมเธอใช้แอปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถามเขาไปตลอด
แล้วคำตอบที่ได้กลับมาคือ
พี่เอฟผอมจริงๆพี่เอฟกินข้าววันละมื้อเดียวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้อ้ำยังไม่เจอเลยนะคะต้องรอเจอก่อนถึงจะพูดได้ว่านางผอมหรือเปล่า
แต่อย่างในคลิปวิดีโอก็คือผอมลงจริงนะคะ
แต่วิดีโอเขาบอกเขาบีบได้ แต่จริงๆแล้วคนที่ไปเจอมาบอกเขาผอมจริงๆเจอไหมผอมนะคะสวยไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานงานแต่ก็
อ้าวไม่พูดหรอ ตอบช้า
ปีนี้พี่ซื้อของขวัญอะไรมาให้วันเกิดตัวเองบ้างไหม
อ้ำซื้อหลายอย่างเลยที่อ้ำอยากจะได้นะคะก็ซื้อ
มีการขอพรอะไรพิเศษไหมครับสำหรับตัวเองเลย
ปีนี้จริงๆอ้ำไม่อยากได้อะไรมากมายเพราะว่าไอ้กระเป๋ารองเท้าก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วเนาะอ้ำอยากได้ต้นไม้อ้ำชอบต้นไม้อยู่ตอนนี้ค่ะ
อ้าวทำไมอยู่ๆถึงชอบความรักชอบต้นไม้
ตั้งแต่โควิดชีวิตก็เปลี่ยนไป จากมองเพดานก็เริ่มมองต้นไม้บ้าง
จะเข้าวงการไม้ด่างกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ไม้ด่างอ้ำชอบกระบองเพชรค่ะ
แต่ก่อน
ไม้ด่างมีคนให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆที่เราซื้อเองเป็นกระบองเพชร
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เปลี่ยนสวนที่เอาต้นใหญ่ๆมาลงเยอะ
ใช่อันนั้นก็ชอบอยู่แล้วอันนั้นคือแต่งบ้านแต่ที่เราชอบแล้วเรามองทุกวันแล้วพูดคุยกับเขาทุกวันก็คือกระบองเพชร
ทำไมถึงชอบกระบองเพชรมันเลี้ยงยากนะ
อ้ำไม่ชอบกระบองเพชรที่มีขนนะคะบางทีบางคนเข้าใจผิดแล้วส่งมาให้อ้ำมีขนเนี่ย เพิ่งโดนหายบาดไปเนี่ย รดน้ำต้นไม้ค่ะคืออ้ำชอบแบบผิวเรียบ ดอกสวยๆสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเลี้ยงดีๆมันมีดอกมันมีราคาแพงสูงสุดที่เราซื้อมา
ก็ราคาก็แพงเหมือนกันเนาะแต่มันแพงไม่เท่าไหร่มันหาซื้อยากด้วยต้นที่อ้ำอยากได้อะค่ะ
จะบอกราคาได้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
ก็มันต้องละ40,000 100,000 200,000 250,000แล้วแต่ต้นที่เราเลือกแล้วแต่เกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัดสินใจซื้อแพงสุดประมาณเท่าไหร่ที่อ้ำซื้อ
250,000ต้นนั้นน่ะต้นนึง แต่มันก็ มีความสุขไหมมีความสุขมาก
ก็คือทางใจ
จริงๆไม่ได้ชอบเริ่มต้นจากว่าเพื่อนให้มาต้นนึง เราก็รู้สึกอุ้ยเราชอบจังเลยกระบองเพชรหรอทำไมไม่มีหนามเพราะอ้ำไม่ชอบกระบองเพชรมีหนามเลยอ้ำโดนตำตลอดก็ชอบแล้วก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆคือมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไปก็ต้องไปขอร้องคนว่าช่วยแบ่งขายหน่อยได้ไหมต้นที่เขาสะสมไว้อะเพราะอ้ำอยากเป็นต้นพ่อต้นแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องทำเรือนที่สำหรับปลูกกระบองเพชร
คือจริงๆก็บอกให้ทำโรงเรือนแต่อ้ำไม่ได้ทำเพราะโรงเรือนเข้าไปแล้วมันร้อนไงอ้ำทำตรงระเบียงอ้ำแล้วก็ทำตู้เล็กๆยังไม่เสร็จเลยเพื่อจะใส่กระบองเพชรเพราะเราจะได้นั่งมองได้ทุกวัน
ในส่วนของของขวัญของพี่กบ
เขาก็มีค่ะ มีค่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นอะไรพิเศษไหมครับพี่อ้ำ
ก็ให้เหมือนทุกปี แต่เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าให้แบบแกะกล่องก่อนนะเราก็นึกเปิดมาเฮ้ยกระเป๋าแน่เลยเนี้ยแต่แบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วอะเราก็ไม่อยากได้เปิดมาอ้าวไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ เราก็ว้ายไม่ใช่เปิดไปกล่องอ้าวช็อกโกแลตอีกกล่องก็คือของจริงแล้วค่ะ
บอกได้ไหมคะมันคืออะไร แบบพิเศษและถูกใจ
ก็เหมือนเดิม
คือ
กำไรเขาเอาให้ไปใส่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
4 ปีเป็นไงบ้างคะสดใส4 ปีสดใส
ก็ดีจริงๆแล้วที่ผ่านมาแล้วเพิ่งมาเจอกันจริงๆอ่ะที่เห็นตอนหลังๆคือเดือนปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ยเองนะคะพฤศจิกา ก่อนหน้านี้เราเจอกันเดือนละครั้งถึงเดือนละ2 ครั้งเองเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เขาห้ามเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
เขาก็ไม่ออกไปไหนเขาทำงานเสร็จกลับบ้านกลัวค่ะ นี่ก็เพิ่งมาเจอกัน
เป็นไงบ้าง4 ปีที่ผ่านมา
จะนับ4 ปีแล้วจริงๆเราเริ่มนับแต่เพื่อนกันรู้จักกันแบบผ่านๆก่อนแล้วก็เลยนับ4 ปีจริงๆมันยังไม่ถึง ค่ะ
หลายคนบอกสดใสน่ารัก
อะไรนะ
สดใสน่ารัก
แล้วไปตะก้มหน้า
อ้ำขออนุญาตถามคุยกันเรื่องอนาคตบ้างหรือยัง
ไม่มีค่ะ
หลายคนรู้อยากให้อ้ำแต่งงานมากเลยอ่ะไม่อยากตีไม่ตีเขาบอกว่าอ้ำไม่แต่งเขาไม่ออกจากวงการนะ
แล้วพรุ่งนี้แต่งต้องออกเหรอ
ไม่ใช่พี่อ้ำก็ต้อง
ยังไม่ได้คุยอนาคตค่ะ
คือยังไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยพี่ช่วยด้วย ยังค่ะ
ไม่งั้นปีหน้าเขา
มีถามไหมคะพี่อ้ำพ่อคุณแม่มีถาม
ไม่มีแล้วค่ะพ่อแม่เหมือนเดิมถึงไม่ถามเรื่องนี้เลย
กลัวพี่พกจะวางแผนเซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่มีหรอกมีก็ต้องเซอร์ไพรส์แตกอยู่แล้วไม่มีค่ะ
ย้อนถามเรื่องคำอวยพรค่ะหลายคนแซวแบบที่พี่พกอวยพรว่าแบบอย่ากินเยอะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบกไม่ไหว
คือดูออกไหมว่าอ้ำอ้วนขึ้นแต่เนี้ยพอรู้ว่าจะต้องมาทำงานเนี้ยอ้ำลดความอ้วนมา5 วันแล้วแต่มันติดวันเกิดอ้ำไงอ้ำก็กิน5 4 5ต้องทานใช่ไหม6 7 8 9 10 5 วันนี้อ้ำลดลงมาโลครึ่งตอนแรกอ้ำอ้วนมากเลยอ่ะ ดูไม่รู้เพราะว่าอ้ำลดไปแล้วอ้ำมาใส่เสื้อปิดแขน คือจริงๆอ้วนขึ้นเยอะเยอะค่ะแล้วอ้ำเพิ่งมาลดความอ้วนให้ได้เนี่ยไม่ทานข้าวเย็นมา5 วันแล้วค่ะตอนนี้ก็สมองอาจจะเบลอๆนิดนึง
แต่ยัง
ออกกำลังกายด้วยไหมครับพี่อ้ำครับออกกำลัง
มันขี้เกียจไม่ได้ออกมานานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้แล้วออกยังไง
แต่เรายังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหรอคะ
จะไม่เปลี่ยนเลยอ่ะมีเคล็ดลับแล้วเราเคล็ดลับเคล็ดลับทำให้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเลย30-40 ปีมาเนี่ย
ไม่รู้อ้ำไม่ค่อยเครียดมาอยู่บ้านอย่างเงี้ย
เคล็ดลับคือไม่เครียด
ใช่แต่ อย่าเครียดนะ อย่าเครียดบ่อยนะ
โอเคได้ไม่รู้ โอเค
โอเคไหม
ดีมีละครให้ดูไหม
อย่างปีหน้าโควิดเริ่มจางเราจะได้
มีละครให้
เราจะพี่อ้ำจะเริ่มตัดสินใจรับละคร หรือยังหรือว่า
อยากรับแล้วค่ะอยากรับแล้วแต่ก็ขอรออีกแป๊บนึงดีกว่ารอให้มันชัวร์ๆไม่ใช่เปิดกล้องไปแล้วต้องปิดอีก เอามันชัวร์ๆเลยดีกว่าเราให้มันปลอดภัยกับทุกคนด้วย
ช่องนี้ยื่นบทมากี่เรื่องแล้วครับ
ก็มีหลายเรื่องนะช่องนะใช่ไหมคะมีหลายเรื่องก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองด้วยค่ะ
แต่ปีหน้าแฟนแฟนเพลงแฟนคลับมีโอกาสได้ดูละครอ้ำสักครั้งได้ไหม
ถ้าถ่ายเสร็จทันแต่รับปีหน้าแน่นอนค่ะแน่นอนนะคะอันนี้ไม่มั่วแล้วค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อวยพรปีใหม่
อวยพรปีใหม่
เอาปีใหม่ ไทยรวมทีเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะให้ตัวเราเองด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สั้นเนาะ
ขอบคุณค่ะ Happy New Year รวม
ไปเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เสร็จแป๊บนึง
เจอกับพี่อ้ำ
ผมดู
ได้